สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อาจารย์โด่งพาเลาะพาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงนะครับหม่องเก่าครับ หม่องเก่าหม่องอ่าอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ป่าที่พี่น้องคุ้นเคยดีนะครับ ไปเซ่กับบ่หมานคือป่านี่ครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้มากับ แม่ปิกนะครับแล้วก็บ่าวล้านสาวนงครับพี่น้อง อ่าไปครับพี่น้องไปลุยกันเลยครับ เอาไป
บ่บ่อืม
เน่า
ของงามบ่เนี่ย
ก็ครับ ไหนบ่ ไหนอยู่ครับมาทันเฒ่าปานใด นี่ครับดอก ดอกหนึ่ง
เฮ็ดตรงๆนะ
อืมเห็ดตองตองครับ เห็ดมันปูกันหลายครับ แต่ว่าบ่เก็บแล้วครับ เห็ดมันปู กำลังใหญ่ก็มีครับเห็ดมันปู แกงแล้วครับ แกงหูแกงตาแล้วครับ แต่ในป่าก็ยังมืดแหน่จักหน่อยครับ
ก็ได้เด้เนาะ
ครับ
เฮ็ดหวานค่ะพี่น้องอื้อดอก ของตะกอน
ครับพี่น้อง พวกมันแกง
ไปหาหมูใหญ่ๆล่ะหาหมูใหญ่ๆ
นะครับ ทางในก็มีด้วยครับ เดี๋ยวนะ อืม จะไปถอดเสื้อกันฝนลงอยู่ฮ้อน
บอกว่าให้ บอกว่าให้เอากระตามาไปเอากระตาอืม
ฮ้อน นี่ครับสองดอก
กระดาษนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อ่านอนหมูหน่อย สองดอกค่ะ
อุ้ย โอ้
ใช่ละ
เสียมงัดเกือบถึงหน้าผากผมครับพี่น้องเอ้ย
มันค่านี่นี่ไม่มันเด้ง
โอ้ มันอยู่ตรงฝั่งฝั่งกับขามกับเสียม
อืมไม่มันเด้ง
งัดเห็ดปวกหลุยแล้วมันสิใส่หน้าผากกันล่ะครับ
<laughs> ผัวกับเมียสิฆ่ากันบ่นี่
โอ้
นี่
งัดจังไหนจะงัดหลุยออกมาสิ
ข่อย ตำสะดุดข่อยคือกัน
เกือบมันถึงหน้าผากคนบัด นี่นี่นี่เราเนาะ งัดดีๆงัดดีๆระวังระวังหน้าผากด้วยนี่มันเป็นเหล็กด้วยนี่
เอาจีบเอา โอ้เนาะ สุด
บ่กล้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเสียมแล้วครับ โอ้ยเสียวครับว่างั้นครับพี่น้องถือโทรศัพท์ก่อนซื้อแล้ว
บานแล้วโอ้ยขาเน่าหมดแล้ว
งัดไม้กันนะ งัดไม้กันนะ
ยังสิเอาบ่
เอาเอา
หามุมงามๆจะให้ดีละ จอดแล้วพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเสือกันฝนไปเลยเจ้าข้าว ห่อนนะ
ไปตัวมันนั่น
ดอกนี้งามนะครับ กำลังขึ้นแต่ว่า ต้นใหญ่ขาใหญ่ครับ ดอกนี้ยังหลายครับ เห็ดมันปู เป็นเถือกเลยครับ เป็นดงเป็นป่าพูนลามไปหอดพุ่นครับ ไกลๆพุ่นก็มีครับโอ้พุ่นครับ เป็นสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรยังเห็นอยู่ครับ แม่นเบิดแล้วครับดงเห็ดมันปู ปื๊ดอย่างมีเวลาเก็บเด้ มันดอกน้อยมันเก็บยาก แต่แซ่บแซ่บครับ สามดอกพ่อแม่ลูกครับ ขาหักเลย
โอ้โหมันมันเท่า
ดอกงามครับ ขาใหญ่ๆดอกใหญ่ เห็ดเผิ่งตองครับ
เพื่อสิพ่อกระเทาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเอาซุ่มลมมัน เดียวเนาะ ถ้าพ่อจะเกิด บานพี่น้องแต่ว่าก็ยังแข็งแข็ง ถือฝนน้อย
พี่น้อง ดอกใหญ่เลย ไข่ดอกงามครับพี่น้อง ดอกงามครับ คอยแล้วครับพี่น้องมัน เจออีกแล้วครับแต่ว่าบ่หลายดอกครับ ขอเอามีดเอามีดนะครับอนุญาตบาดคำ <laughs> อนุญาตมาดคำนะครับพี่น้อง ใส่มีดจังหน่อย ครับ กึบครับได้ยาวคือเก่าครับพี่น้อง ได้ยาวก็ครับ มาสิยาวหรือบ่ครับ โอเคจ้ะครับ โอเคอยู่ครับ กลุ่มครับ โอ้ยพี่น้องเลย เสียมอยู่น้ำแม่ปิกเด้อครับงานนี้ สัมปาดเค้กเลยครับงาน <laughs> ก็โอเคอยู่ได้แหละครับนี่ ครับ ขาดอยู่ตัวนี้ โอเคครับ เอาหันพักกินเข่าแล้วครับ ก็เลย เสียมก็เลยไปกับแม่ปิกแม่ปิกครับ ครับผม ไปครับประมาณ เก้าดอกสิบดอกอยู่ครับ ชมต่อครับ มาหาแม่ปิกแล้วครับ ผู้หลักเสียมมาครับ <laughs> นี่ครับ เออเจ้าเหยียบมุนอยู่แล้วเนี่ย
ไหน
มุนเอเล่เลย
คอยคือเหยียบ
โอ้ย
ข่อยแม่เนาะเหยียบแต่เห็ดเว้ย
โอ้ยตายตายตาย
แม่ปิ๊กคือเป็นตาสั่งแต่พี่น้องมื้อนี้เหยียบแต่เห็ด
เหยียบเห็ดเปีเลยครับ
อือเห็ดดอกงาม
เห็ดดอกงามๆมาเลยเปเรียบเสียบเลยครับ
ๆดอกใหญ่ปานใดก็ยังกล้าเหยียบอยู่เนาะ
อืม ฝ่าน้ำดอกเย็นเนี่ย ดอกอยู่ปลายโปรตีนจากของมาเห็นครับ
เอาพอแล้ว ไปพูด
โอเคครับ ดอกตุ่มครับ ไม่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 
อืม เสียงคน
ข้างในไปครับพี่น้อง ข้างในข้างใน ข้างในมันสั่นมันไหว พอสองโมงใหญ่เลยนะครับพี่น้องมันนี้คุ้มแล้วล่ะ อันนี้พอ อีก ยิบยิบย่อยๆเนี่ยก็โอเคแล้วครับพี่น้อง มือมันมือเฮ็ดปวกแล้วครับมัน
เสียงคนเอิ้นกัน
พี่น้องเลย ครับ
เก็บจังได๋คือหล่นกระตากระดุงละวะ โอ้ยเต็มกระตาล่ะ
อ๋อ ครับ
โอ้ยไปยิบปวกคน
อีกสองดอกนะครับ สองสามดอก
โอ้ ดอกน้อยหายเนาะ
ครับ
<laughs> เต็มกระตาไปยิบปวกกันมาโดนละบ่
ครับ
นี่มือเศร้า
สองดอกหนึ่งอยู่พ้นนะครับ ครับ
สองดอกนี่
เป็นหาไม่ปีปล่อยน้องมางัดให้นะครับ
เอื่อยเสีย
จะไปทางได้อีก หลงตะกันอยู่เรื่อยจะไปยังได้เนี่ยมือนี่ สองดอกครับเพื่อนทางพี่
<laughs>
ครับ ครับพี่น้อง โอเคครับ ไข่ดอกงามนะครับพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวขอถ่ายรูปกัน ครับผม ดอกใหญ่เลยครับ สุดยอดครับ ครับพี่น้อง สวย ครับพี่น้อง
เอื้อย เอื้อยเปิดไว้แถวนั้นเห็นบ่นะนะที่เรากระตาน่ะ
แต่ดอกใหญ่ๆครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไหนก่อน อืมงามเลยครับพี่น้อง อันนี้ของัดไถมะ
บ่บ่บ่ บ่เอง
โอเคดอกนึง
เกือบมีไป น้องนี่เด้อยู่กระตานี่น้อง
งัดงัดงัด งัดเลยครับ เอาต้นก้อนบ่ เนี่ยดอกเลย นะครับงัดแล้วหาตัวครับบัดนี้ คนกระหลายอยู่ด้วยครับบัดนี้ พากันลาเห็ดปวกครับ
ขึ้นอันฝนตกได้อยู่
ครับ ก็สิเน่าเลยนะครับถือฝน ได้ก็สิได้สองดอกนี่แหละ โอ้ยพี่น้องดอกนี่ไหม เห็ดคุมลุมอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยนี่ อันนั้นกินตับกินไตมันทั้งในนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังได้อยู่ด้วยครับนี่ ถึงหัวหยองครับ ครับ ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆบานๆเลยครับ
ไม่มีใครสนใจหนู หนูแก่แล้ว
นี่
บ่แก่หรอกค่ะ
นะครับสองดอกสามดอก
สามดอก
<laughs> อยู่ใต้ขอนครับพี่น้อง มือปวนมาตลอดขอนมาทางบุญครับ <laughs> ไปต่อครับ เห็ดมันปูบ้าน
แข็งแข็งแดงงามงาม
ไข่ดอกงามครับ ดอกใหญ่เลยครับ เนี่ยสามดอกครับ สามดอกสามดอก เหลือจากงัดข้าเจ้าครับ <laughs> เหลือตาเหลือนั่นข้าเจ้าแล้วครับ โอเคปวกปวกดอกเดียว
ลูกเห็ดปวกค่ะพี่น้อง
ดอกกันหน่อยเนาะ
งาม
ปวกกำลังออกครับ
อันนี้ไข่แหน่อยู่เนาะ สองดอกไข่
มันเห็ดปวกครับมัน พี่น้อง ดอกนี่ไหมครับพี่น้อง ดอกนี่ไหมครับพี่น้อง เห็ดเปิงเสิงเลยครับ โอ้ย คุณนายเปิงเสิงครับ อืม เมียนเมากันนะบาดนี้ เออพี่น้อง สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดอกนี้ ทั้งงามทั้งสวย ดอกนี้ก็งามครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้องขาไหม ดอกนึงครับใกล้ๆกันนะ ดอกจุ๋มครับ โอ้ยยุง ลายแต่ยุงอ่ะกัดหน้ากัดตาคน เอา ไข่พวนครับสามดอกครับ
อืม
ดอกที่สองครับ ครับดอกใหญ่กว่าหมู่
โอ้ย
อยู่ทั้งพวนนะครับนะครับผมไป พี่น้อง ชมต่อครับ ใกล้สิเดือเมื่อแล้วเด้อครับใกล้สิไหวแล้ว อ่าได้เวลาเมื่อบ้านแล้วครับไปแม่ปิ๊กเมื่อ <laughs> นักเฮ็ด <laughs> เออเสียกันนะเบิ่งสวมดอกกระตาอื้อ ครับ เบิ่งแม่ปีกหล่นตานะครับ พี่น้องเบิ่งของผมครับ <laughs> นี่มันเห็ดยังเนี่ยครับ
จำปีของเจ้า
ของผมมันสัมปปีเห็ดครับเห็ด
ว่าเจ้าก็ได้เฮ็ดปวกหลายเทวดง
เออเห็ดปวกเห็ดไข่ครับสัมปปีเห็ดครับ เห็ดกอแดงครับ
ข้อยก็มีเห็ดปวกอยู่ข้างล่าง
อ่านี่ของแม่เปียกครับหล่นตาแล้วครับ
ส่วนมากบ่ค่อยได้ทายค่ะอันเพราะว่าแยกกันย่างคนหลาย
เออ เออ แม่นแยกกันย่างครับบ่ค่อยได้ทายปานใด
คนหลาย
เออบ่ได้ทายสู่ดอกเพราะว่าโทรศัพท์อยู่นำผมครับส่วนใหญ่ผมก็สิเป็นคนถ่าย แม่เปียกหาทางเทื่อแยกกันย่างก็บ่ได้ถ่ายนะครับ
ไปแก่ฮ้อน
มื้อนี้กาหมันอยู่ครับพี่น้องได้ตาเครื่องครับ ตาที่สองบ่เต็มปานใดเนาะอืม เอาก็มาด่วนๆมาไม่ไหวครับ ครับจังไดก็ได้เวลาเมื่อบ้านแล้วครับพี่น้องสิพากันไปแวะเบิ่งปลาไอ้ ปลาเห็ดกอไหมครับพี่น้องปลาเห็ดกอแดงที่เคยได้แถวก้อนนะครับ
เราเคยได้หลายๆ
สิไปแวะเบิ่งจะข้าวครับขันหาจังไดก็สิ ถ่ายเอาแปะไว้ถ่ายคลิปนะครับเนาะขันมันได้เด้ขันบ่ได้แล้วก็แล้วครับก็สิลาพี่ลาน้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ อ่า ลาพี่ลาน้องแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องนิ้วน้อยๆของ อ่าพี่น้องทุกคนนั่นแหละครับกดปั๊บเข้ามาติดตามนะครับก็สิเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับจานดองนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามเด้อค่ะพี่น้องคัอยลุ้นกันต่อๆไปเนาะค่ะ
คร บ
ว่าจานดงกับแม่ปิ๊กสิได้คลิปหยังไหมพี่น้องเบิ่งน้ำแน่
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับโชคมันลำรวยลำรวยสุขคนสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อพี่น้องลำรวยลำรวยสุขคนครับไปแล้วครับ ครับหมองปลาหมายลับว่าสิมาเบิ่งเห็ดไข่เห็ดกอแดงนะครับ ลงรถมาปุ๊บพอทันทีเลยครับ แต่บ่แม่นเห็ดกอครับเป็นเห็ดไข่ดอกบักใหญ่นะครับ เห็ดไข่ดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง สองดอกครับคุณ ดอกหนึ่งอยู่ข้างใน อยู่ติดกับรถเลยครับ อืม มาสิมาเบิ่งเห็ดกอแดงครับ อือดอกใหญ่ครับพี่น้อง มาเที่ยวที่แล้วนี่มีแต่เห็ดกอล้วนๆครับบ่มีเห็ดไข่ มาเที่ยวนี้จอดรถปุ๊บเห็นเห็ดไข่เลย ครับ สวยงามครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง มาเที่ยวนี้คือเปียกเลยเที่ยวเที่ยวก่อนเห็ดกอล้วนๆครับพี่น้อง
เพิ่งนะคะ
เออ
เพิ่งหวาน
ครับ เที่ยวนี้มีเห็ดไข่ครับ ปวกดอกเดียวครับ พอแล้วครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันสิบ่เห็นครับอยู่ป่านี่ เห็นอยู่ครับ ครับ สวยๆ เป็นนั้นว่าบ่มีครับพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าบ่มี <laughs> มีอยู่แต่บ่หลาย นะครับหมายลับที่ว่านะครับ หมายลับก็เป็นวัดร้างแหละครับ เป็นวัดร้างนะครับ ก็มีซ้ำที่ถ้าลงคลิปนี่แหละครับ ก็สิพากันเมื่อแล้วครับ พากันเมื่อแล้ว มาจอดรถ ปุ๊บก็พอเห็นไข่ครับเห็ด เห็ดไข่สองแม่ดอกลูก ดอกบักใหญ่นะครับแต่ก่อนมองนี่นะครับเป็น ปลาเลยล่ะครับนี่ปลาไอ้ เห็ดกอบักแดงเต็มเลยครับ ไปครับพี่น้องบัดเมื่อ มันหู้อีหยังมาหู้ใหญ่หู้ตีเลย <laughs> หู้เป็นตะยาน สั้น ยางไปถ่าทางหน้าเด้อเดี๋ยวสิถอยรถออกไปตามเด้อ ไปถ่าทั้งประตูทั้งออกคนละ ไปครับพี่น้องเมื่อละครับ มีซ้ำที่เห็นน่ะเด้อครับพี่น้องปลานี่ ไปครับพี่น้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ